สวัสดีครับป๋าร๊อค ฅนทำเพลง มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาพักผ่อนชิวๆครับ กับวันหยุดพักผ่อนวันที่ 3 พฤษภาคมปี 63 นะครับ กับวันพักผ่อนอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง เดือนพฤษภาคมนะครับ ทุกท่านก็สิรู้จักกันดีครับ เป็นช่วงของ เดือนแหกนาขวัญนะครับ หรือวันพืชมงคล หลายๆท่านนะครับก็สิ ลงไฮ่ลงนาครับ ไถพรวน หรือไถแหกนะครับ ไถครั้งแรกของการไถนานะครับข้างหลังนะครับ พื้นที่นาตรงนี้ประมาณ 11 ไร่ครับพี่น้อง โดยใช้ รถไถ KUBOTA L3608SP คือเก่าครับ ยามบ่มีงานเครื่องเสียงกะจั่งซี้แหละครับ รถไถแห่กะสิกลายเป็นรถไถนาครับ ยาม ไปงานเครื่องเสียงก็เป็นรถไถเงินเจ้าภาพครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ เป็นกำลังแรงใจ ให้แก่กันครับ ในช่วงของโควิด-19 กำลังระบาดนะครับ จั่งใดกะให้ปลอดภัยห่างไกลโควิดแล้วกันครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ พี่น้องเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ที่โดนผลกระทบแบบเต็มๆครับ ผมกะ คนหนึ่งคือกันนะครับ ที่โดนผลกระทบ งานหลายๆ หวังว่าสิได้เงินในช่วงหน้าเทศกาลนะครับ กะหายไปเบิดเลยนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้แก่กันครับ สู้ต่อไปครับพี่น้อง มื้อนี้มาพักผ่อนครับ นี่ชิวๆครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับ บรรยากาศกะ แดดจวดจ้าดขนาดครับ เดี๋ยวจะ พาพี่น้องนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่นาจัก 2 มื้อครับ มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคม ปี 63 ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งการเตรียมการของ รถไถกันครับ ว่าสิเตรียมปรับแต่งจั่งใดกันแน่ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนจะไถเฮากะมาเบิ่ง ผานไถนะครับ เบิ่งขี้เมานะครับ นี่หรือว่าไอ้คัดไถนะครับ ตัวนี้ สังเกตเบิ่งครับ นี่ให้มันตรงไปจั่งซี้นะครับ ตรงไปกับแนวของรถนะครับ นี่ครับ จะตรงไปจั่งซี้ประมาณนี้ครับ เพื่อที่สิบ่ให้มัน บืนหนีนะครับ เป็นผานหานะครับผานหาผานพรวน ก็อันดับแรกนะครับ เขาก็ ปรับเลี่ยงตัวนี้ก่อนครับผาน ให้ผานตัวใบสุดนี่ครับ เขาก็มู ในตอนนี้ก็เขาก็มูแล้วนิดนึง แต่ว่าผมจะเอาเขาก็นี่อีกนะครับ เพื่อที่สิให้ผานทั้งนี้มันยกขึ้นแล้วก็ลดเวลาไถจะเบาเพราะว่าดิน เบื้องดินครับค่อนข้างแห้งแล้งครับ ดินแก้นดินแข็งครับนี่ ดินแห้งขนาดครับ ฝนกับท่านมาอยู่ บางพื้นที่ฝนก็ตกกันคักแล้วนะครับ แต่ว่าทั้ง บ้านผมเนี่ยบ่ทันได้ตกอยู่ครับ นะครับ พื้นที่ 11 ไร่โดยประมาณนะครับ ก็น่าจะใช้เวลา2 มือครับ ไถนาบ่คือไถไร่นะครับ ไถไร่11 ไร่นี่บ่พอมือ แต่ว่าไถนา11 ไร่นี่2 มือเต็มๆครับ โดยใช้รถไถ KUBOTA L3608SP นี่แหละครับ ส่งปีละ 117,000 บาทนะครับ ดาว 50,000 รถคันนี้นะครับ ผมดาว 50,000 ส่งปีละ 117,000 บาท 5 ปีครับ ปีที่ 6 จ่าย 90,000 ครับ ปีที่ 6 คือ ปีหน้านะครับกสิเบิด กสิเป็นไทยกันแล้วนะครับ เบิดงวดส่งเป็นรายปีครับพี่น้องก็สบายสบาย บ่แม่นซุมื้อนี้บ่แม่นบ่มีฮอดดาวบ่ครับจังไดก็ พี่น้องท่านใดสนใจก็ไปสอบถามเมืองเอาโลดคูโบต้าทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ จังไดก็คูโบต้าเป็นสปอนเซอร์ให้ในเด้อครับเพิ่นเห็นคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศการ ไถนาแบบชิวๆครับ พักผ่อนมาไถนาเล่นซื่อๆดอกพี่น้อง ดีกว่าสินอนหายใจถิ่มไปซื่อนะครับ เขาก็มีประโยชน์แน่คือเป็นช่วงไถพรวน นาอยู่แล้วนะครับ ไถแหก มันก็สิแก่นแหน่จักหน่อยเขาก็ไถได้ว่าแต่ได้ไถนาดินกำจัดวัชพืชซุมนี้จักหน่อยครับ เพื่อว่า ฝนตกลงมา ดินก็จะได้อุ้มน้ำไว้เลยนะครับ เพราะว่าคันฝนตกลงมาแล้วน้ำขัง นาดินสิแข็งครับ ก็สิทำการไถพรวนยาก ก็เลย ไถพรวนแต่หน้าข้างๆก็จะไถเรียบร้อยเบิดแล้วครับ ผมก็เพิ่งว่างเลยครับ ว่างพอดีวันหยุดนะครับ วันหยุดยาวๆเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันครับ เจอปัญหานิดหน่อยนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าผานจะหลุดนะครับ เดี๋ยวต้องขันกันเบิ่งครับว่าขันได้บ่ ขันบ่ได้ก็ต้องเข้าบ้านนะครับ นี่ครับ ขันตัวข้างในนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันปัญหาอิหยังนะครับ เราต้องขันตัวนี้นะครับ เขาเนี่ยมันหลุดออกมาครับ เดี๋ยวเราลองมาขันเบิ่งกัน ขันบ่ได้ก็ต้องไปหาช่างละครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาขันลองเบิ่งกันครับ เกิดปัญหาแล้วครับพี่น้อง กะคือสิบ่ได้ไถแล้วครับมื้อนี้ ก็สิเอารถไถเอาผานไปซ่อมก่อนนะครับ ฤกษ์บ่ดีแล้ว ผานหลุดนะครับ เดี๋ยวมันสิหลุดออกเลย จะซวยนะครับ กลับบ้านบ่ได้อีก ผานห้ามันหลุดนะครับ เบิ่งจากแกนนี่ครับ นี่ครับ แกนข้างในนี่ก็หลุด หลุดออกมาน่าจะเป็นบ่หลุดหรือขาดนะครับ สังเกตเบิ่งเฟืองข้างในมันจะ ไอ้ตัวเกลียวนะครับ เกลียวไอ้ขันนะครับ มันหลุดเลยครับ นี่ ตัวนี้มันน่าจะประกบกับตัวนี้นะครับ มันน่าจะประกบจนสนิท แล้วมันหลุดออกมา แล้วก็ตัวนี้นะครับ ต้องขันเข้าไปนี่ ขันบ่ได้ครับ ต้องเอาไปให้ช่างเขาเฮ็ดให้ สังเกตเบิ่งตัวนี้ครับ เนี่ย มันติงได้ ไถบ่ได้นะครับ นี่ครับ มันติงเบิดเลยครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวจะใส่เชือกนะครับ พอดีเอาเชือกมานำ เกือบมันบ่ออกมานะครับ ก็สิมัดนี่ครับ มัดนี่ จองนี่ไว้ จองไปแกนผานไว้นะครับ เดี๋ยวมันหลุด จั่งใดกะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหลายๆ ครับพี่น้อง สำหรับช่องป๋าร๊อค ฅนทำเพลงที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำแน่เด้อครับ มื้อนี้ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเอาผานรถไถไปซ่อมกันก่อนนะครับ จั่งมาลุยกันต่อ กับการไถนายังบ่ทันได้เริ่มต้นได้ส่ำใดเลยครับนั่น ได้นิดเดียวครับ ผานมันหลุดก่อน ขอบคุณทุกการติดตามครับ กดติดตามกันหลายๆ ครับ สำหรับผมป๋าร๊อค ฅนทำเพลงครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ